เครื่องสูบน้ำกึ่งถาวรที่ติดตั้งไว้บริเวณประตูระบายน้ำจุฬาลงกรณ์ถูกติดเครื่องใช้งานเพื่อเร่งระบายน้ำจากคลองรังสิตประยุรศักดิ์ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วที่สุดหลังจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เร่งระบายน้ำในเขื่อนมากกว่า 160 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลงสู่คลองระพีพัฒน์และคลองสายต่างๆหนึ่งในนั้นคือคลองรังสิตประยุรศักดิ์ที่รองรับน้ำมาจากคลองระพีพัฒน์อีกทอดหนึ่งและเชื่อมต่อกับคลองหกวาสายล่างก่อนที่จะไหลลงสู่คลองลาดพร้าวและคลองแสนแสบ
จากกรมชลประทานว่า ระดับน้ำในเขื่อนป่าสัก สูงนะครับแต่ว่า ในขณะนี้ก็อยู่ในสภาพที่สามารถบริหารจัดการได้นะครับดังนั้นผลกระทบต่อกรุงเทพมหานคร คงไม่เหมือนเมื่อปี 54 นะครับ แล้วก็
ขณะที่ระดับน้ำบริเวณประตูระบายน้ำคลอง2สายใต้ซึ่งเป็นประตูระบายน้ำที่รับน้ำมาจากคลอง6วาสายล่างลงสู่คลองลาดพร้าวมีระดับน้ำเกินควบคุมจากปัจจัยฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงคืนที่ผ่านมารวมถึงน้ำที่รับมาจากคลองระพีพัฒน์และคลองรังสิตประยุรศักดิ์ทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นมากถึง 60 เซนติเมตรสำนักการระบายน้ำจึงตัดสินใจเปิดประตูระบายน้ำแห่งนี้เพิ่มขึ้นเป็น 20 เซนติเมตรเพื่อเร่งระบายลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาผ่านอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9 ซึ่งอาจส่งผลให้พื้นที่ริมคลองลาดพร้าวและคลองบางบัวได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งได้
ที่ว่าจะเพิ่มในระดับเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมดีนะครับการเพิ่มในระดับเท่าไหร่เนี่ยหมายถึงว่าในส่วนที่กรุงเทพมหานครที่สามารถระบายนะฮะจะสัมพันธ์กันนะฮะเพื่อที่จะ คลายความทุกข์ของทางในส่วนของคูคตนะครับที่จะให้เร็วขึ้นนะ
ขณะที่ไซฟอนระบายน้ำคลอง 13 เป็นคลองด่านแรกที่ปล่อยน้ำลงสู่คลองแสนแสบและพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกบริเวณนอกคันกั้นน้ำโดยมีคลอง6วาสายล่างตัดผ่านและระบายน้ำลงสู่แม่น้ำบางปะกงคลองสายนี้มีระดับน้ำเพิ่มขึ้นและจัดอยู่ในระดับวิกฤตต้องเฝ้าระวัง คุณผู้ชมครับประตูระบายน้ำคลอง 13 ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการบริหารจัดการน้ำนะครับโดยรองรับมวลน้ำจำนวนมหาศาลที่ไหลมาจากคลองรังสิตประยุรศักดิ์ทางด้านซ้ายมือของผมตรงนี้แหละครับไหลผ่านไซฟอนลงสู่คลองแสนแสบหรือว่าพื้นที่ของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกนั่นเองอีกหนึ่งคลองที่ถือว่าเป็นเครื่องบริหารจัดการน้ำเช่นกันนั่นก็คือคลอง6วาสายล่างทางด้านขวามือตรงนี้แหละครับที่มีการติดตั้งเครื่องระบายน้ำเพื่อให้มวลน้ำส่วนใหญ่นะครับไหลลงสู่แม่น้ำบางปะกงนั่นเองครับ แม้พื้นที่กรุงเทพมหานครยังไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมีเพียงน้ำท่วมขังจากฝนตกหนักเท่านั้นแต่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้สั่งการให้ 50 เขตเตรียมพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์โดยเปิดศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเพื่อรับแจ้งเหตุพร้อมเตรียมกระสอบทรายและหน่วยบริการเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงณัชนนท์ อภาศิรัตน์ NBT News Focus